สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยจะเอาพระที่เขาห้อยประจำมาให้เบิ่ง เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณเนาะ ออกวัดสุทัศน์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทางด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ อยู่ใต้ฐานก็จะมียันต์หน่อยหนึ่ง แล้วก็มีโค้ดพร้อม รุ่นนี้เขาเล่นกันประมาณห้าหกร้อยบาทเนี่ยอยู่ไทย เป็นพระที่เขาห้อยประจำเลย ขาดบ่ได้นะองค์นี้ หลวงปู่หมุนนี่เพิ่นเป็นศิษย์สายปู่สมเด็จรุ่นได้หลวงปู่หมุน เป็นพระที่แบบเก่งขนาดนะ เก่งหลวงปู่หมุนนี่ เรียนรูปหล่อองค์นี้นี่เสกพิธีใหญ่เลยรูปหล่อนี่ หลวงปู่หมุนเสกสองวาระ แล้วก็จะมีหลวงพ่อคูณมาเสก หลวงพ่อเมี้ยน หลวงพ่อเพี้ยน หลวงปู่หงก็มาเสก โอ้ อันนี้แฮ่งสุดยอดเลย คันหลวงปู่หมุนเพิ่นเป็นไปเสกงานใดคันเพิ่นเป็นเจ้าพิธีนะ หลวงปู่หมุนเพิ่นจะสักยันต์กลางอากาศเลยเด้ ตามเขาเล่านะ สักยันต์กลางอากาศคุมพิธีไว้ คันผู้ใดแบบว่าผู้ใดเนี่ยสิมาเฮ็ดแบบทำลายพิธีแบบส่งมนต์ดำมานี่นะ มาปั่นป่วนพิธีสิให้เฮ็ดให้พิธีแบบล่มจั่งซี้นะ ยาก สิเฮ็ดของหลวงปู่หมุนนี่ยาก หลวงปู่หมุนนี่เก่งบ่แพ้ของต่ำพระเพิ่นนี่สุดยอดเลย แบบว่าพลังจิตเพิ่นนี่สูงส่ง ผู้ใดอาจารย์ใดนะสิไปนั่งเสกกับเพิ่นนะ คันพลังจิตแบบว่าบ่สูงนะ แบบไกลจากเพิ่นระดับหนึ่งซี้ สิ สิไปนั่งอธิษฐานจิตแบบว่าส่งกระแสจิตเข้าวัตถุมงคลนี่บ่ได้ เพราะว่าพลังจิตหลวงปู่หมุนนี่คุมเอาเบิดแล้วนะ คุมเอาเบิดเลย มีหลายอาจารย์ได้ย้องเพิ่นว่าโอ้พระองค์นี้พลัง